ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนเรามาหาเงินเข้ากับบัญชีของ ทรูมันนี่ Wallet นะทุกคนแอปนี้เป็นแอปมาใหม่นะทุกคน ประมาณนี้เลยเป็นตระกูลเดียวกันกับแอปมาใหม่อีกตัวหนึ่งเนาะนี่ ตรงนี้นะทุกคนแอปตัวนี้นะทุกคนกับตัวนี้เป็นค่ายเดียวกันนะทุกคนนะมันจะเป็นค่ายเดียวกันแล้วกัน ประมาณนี้เลยก็การเล่นของแอปนี้ก็เล่นคล้ายๆกันนะทุกคนแค่ว่าแอปนี้มันจะถอนได้เยอะกว่าแอปนี้ละกันประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเกมแล้วกันเนาะ กดเล่นไปได้เลยนะทุกคน หน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน พอเราเข้ามานะทุกคนในหน้านี้ก็ให้กดไปก่อนนะทุกคนตรงนี้จะมีการเชิญเพื่อนแล้วกันแต่ยังไม่ได้กด เชิญแต่ยังได้นะทุกคนให้มาตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้นะทุกคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ แล้วก็จะมาเช็คอินตรงนี้นะทุกคน แต่ว่า แอปหาเงินตัวนี้นะคนมันจะล็อกได้แค่อีเมลตัวเดียวนะคน นี่นะคนจะล็อกได้แค่อีเมลนะคนเราก็ใส่อีเมลเราไปเนาะ พอเราใส่อีเมลเสร็จนะทุกคนมันก็จะหายไปเนาะด้านล่างตัวนี้มันก็จะไม่มีแล้วนะทุกคนเรากดกลับไปได้เลย การถอนของแอปนี้นะคนสายฟรีนะคนตรงนี้ สายฟรีจะสามารถถอนได้ 10.08 นะทุกคนนี่จะมีสตางค์นะทุกคนด้านหลังจะมีสตางค์อยู่เนาะ นี่เลย ถอนได้500บาทนะทุกคน ประมาณนี้เลย10บาท15บาท29บาท100นะคนแล้วก็200แล้วก็500นะคน ประมาณนี้สำหรับสายเชิญเพื่อนนะคนก็ให้มาตรงนี้ได้นี่ กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ แล้วก็มากดข้างบนนะทุกคนประมาณนี้เลย สายเชิญเพื่อนก็เหมือนกันนะคน10บาท15บาท29บาท100 200 500ประมาณนี้เนาะ วิธีการเล่นแอปนี้นะคนก็เหมือนกันเลยนะคนกับแอป มาใหม่อีกตัวหนึ่งนะคนมันเป็นค่ายเดียวกันนั่นแหละประมาณนี้เลยก็ให้ตอบคำถามแล้วกันประมาณนี้เนาะแล้วก็รับเหรียญนะคนใครอยากจะรับเหรียญนะคนก็ให้กดดูวิดีโอประมาณนี้เลยนะคนแต่ผมจะยังไม่กดแล้วกัน ขี้เกียจดูโฆษณานะคน ถ้าเล่นคนเดียวผมจะกดอยู่เนาะประมาณนี้เลยจะมีงานนะคนเป็น quest ตรงนี้จะมีงานเป็น quest ให้นะคนแล้วก็การเข้าสู่ระบบเนาะผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมานะคนนะประมาณนี้เลย มีโฆษณามาอีกแล้วทุกคน <laughs> โอเคนะคนผมได้ตัดโฆษณาออกไปแล้วแล้วกันประมาณนี้นะคน ก็มันจะมีนะคนเข้าสู่ระบบแจ็คเก็ตเงินสดนะคนแล้วก็วงล้อนะคนประมาณนี้เลยก็ไม่ต้องแปลกใจนะคนทำไมเสียงผมเปลี่ยนนะทุกคนก็มันหวัดลงคอนะทุกคนเสียงค่อนข้างเปลี่ยนเนาะประมาณนี้เลยสายเชิญเพื่อนนะคนนะถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนนะคนก็สามารถมากดลิงก์ตรงนี้ได้นะคน ลิงก์ตรงนี้แล้วก็มากรอกรหัสคำเชิญเราตรงนี้เอาไปวางไว้ด้วยกัน ที่เฟซไลน์ทวิตเตอร์ TikTok อะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้เลยนะคนสำหรับสายเชิญเพื่อนเนาะ โอเค หลักๆหน้าเกมทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันเกมนี้เป็นเกมฟรีจาก Google Play Store นะทุกคน มันก็มี2แอปมาติดกันเลยทุกคนเป็นค่ายเดียวกันเนาะประมาณนี้ แล้วก็นะทุกคนในส่วนของ พวกถุงทองหมูนะคนพวกนี้ก็สามารถกด ได้ทุกคนเพื่อมันจะรับเหรียญเนาะมันจะให้ดูโฆษณานะทุกคนประมาณนี้เลยเหมือนที่ผมดูอยู่ตอนนี้ทุกคนมันเป็นแอปที่โฆษณาค่อนข้างเยอะนะทุกคนประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการตัดโฆษณาออกให้แล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกัน เราก็จะได้รับเหรียญมาแบบนี้เลยนะคนนี่แล้วก็สามารถกดเก็บไปได้เนาะนี่ โอเค ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะทุกคนเผื่อใครอยากจะเอาไปเล่นนะคนว่าเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคนประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคนก็จบไปอย่างทุลักทุเลเหมือนเดิมนะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.